วัดฟันกับมาสามเป็นสามหาสอง
ครับ อ่า
อ้าว
มันมาสองงวดได้สาม
เออ
อ่า
บาทมันสิมาสี่บาท
โอ
ครับผม
้
เอาถ้างวดนี้แตกสามตัว
โอ้ย
เอฟ ซี เตรียมค่าน้ำมันให้ทั้ง อ่าแอดมินนะครับ ที่นำหาปูให้ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางของปู่ซองบน อ่ะงวดมางวดแรกเนาะครับเนาะเพิ่นเข่าหาสองบน ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ะงวดที่ผ่านมา บ่ได้มาตาม มาอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผมแต่ว่าบ่เจอเพิ่น คือก็เลยบ่ได้ว่าได้มาตามเนาะครับเนาะอ่าของเพิ่นปู่ซองบนนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม เม็ดเดียวนะครับเนาะ มาฟังงวดนี้ปูเพิ่นสิให้ตัวใดครับ เอฟ ซี ครับผมก่อนสิเข้าไปชมคลิปของปู เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกระพาน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม แนวทางของปู่ซองบนวันนี้จะได้ตัวไหน ไปฟังปู่เพิ่นสิบอกสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับ
เลขบ่งามไหม
โอ้ครับผม
เจ้าบ่งามก็ออกได้
ครับมันมันเลขบางงามเนี่ยมันออกดีปู
เลขเลข
ครับ
เลขบ้าบ้าบัว
ครับผมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างวันนี้ให้วิ่งให้วิ่งซีเรื่องวันนี้
โอ้ครับผม
โอ้ อ่ะ
ครับครับผมการนมัสการครับปู
อ่า
ครับผม
ครับ
เจริญพร
ครับผม
มีความสุขความเจริญ
มาตามปู่ซองบนนะครับ เอฟ ซี ครับผม งวดที่มางวดนั้นได้เม็ดเดียว
สาม
อืม
มันบอกหกสาม
อ่า
บ่
ห้าสอง งวดนั้นนะ
บ่หกสามหกสามเดี๋ยวข่อยให้มือ
อ่ะ
โอ้ ดิ
อืม
โอ้
ครับผม
อืมลืมเนาะ อืม
สามหกสามมันคนแต่ว่าให้วิ่งสาม
ครับ
อ่า
สามมาแท้หลักข้างบน
เออ ครับผม
อ่า
โอ้มันก็มาสามห้าสองบ่
แมนมาสามห้าสอง
ครับผม
อ
ห่วยื
ม
งวดนี้ให้วิ่งสี่
โอ้ครับ
อ่า
ตัวเดียว บนเด้
บนวิ่งสี่เม็ดเดียว
จะเลขเลขจับจับได้แล้วมันได้
อ่ะ
เจ็ดหนึ่งสี่
โอ้ อ
เออื
ม
เดี๋ยวมันจะกลับกันเด้
อ่ะ
มันจะกลับกันมันอาจจะมาเจ็ดหนึ่งก็ได้สี่หนึ่งก็ได้
ครับ
อืม
มันจะบ่ตรงนะ
อ่ะ
เลขเลขคำนวณ
ครับ
จะวิ่งกับวิ่งสี่มันจะมาบ่
อืม
แต่ก็มักมักสี่เก้าเก้าสี่พุ่นแล้ว
อ่ะส่วนตัว
อืม
ส่วนตัว สิซื้อไปอยู่บ่ว่าส่วนตัวซื้อไว้แท้แล้ว
ครับ เออ
เอาสำหรับปู่ซองบนพี่น้องเนาะ
ครับ
งวดที่สามอ่างวด
ที่สอง
งวดที่ผ่านมา อ่าให้วิ่งสาม
วิ่งสามวันนี้ให้วิ่งสี่
อ่าบ่มีสามว่าแต่ไหนกับปู่
น้องวิ่งสามมากินเขา
ว่าให้กินเขา
โอ
อืม
บ่สาร้เขาเลย
บ่
เอางวดนี้เหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้อง
อืม
วิ่งสาม
ครับ
อ่า
วิ่งสี่
วิ่งสี่ได้อพี่น้องเด้อ
วิ่งสี่บนเนี่ย
บนอย่างเดียว
อืมให้หางเดียวให้เจ็ดหนึ่งสี่
โอ้
ตัวเดียวแต่ว่ากลับอยู่ในหันแล้ว
โอ้
ครับ
อย่าไปไปซื้อหมเงิน
อ่ะ
ซื้อเจ็ดสี่สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแบบนั้น
อื
กลับอยู่นี่นี่
อืม
ม
มากคือมาเลยครับมันเข่าเข่าสามตัวบ่เข่าสามตัวก็ เข่าแค่สองตัว
ครับผม
อืมครับผม
อ่าแต่ว่าเน้นบนอย่างเดียว
สองตัว แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ย
เน้นบน เรียกล่างบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เข่าเสีย
บ่เห็ดบ่ทำบ่คุ้มค่า
บ่มันบ่เข่า
โอ้สูตรของปูนี่สูตรบนอย่างเดียว
อืม
แม่น
อืม
ปู่ซองบนเด้อพี่น้องเด้อสายา
ครับ
เนาะ วันนี้ก็คือเขาสุดเคย
ครับ
สีบ่มีบ่สันเขาว่าซั่นพี่น้อง
อืมแม่นอีเดียวบ่ปู
แม่นมาแท้ละสิ
โอ้
อืม
แต่มันสิมาหลักใดตอนนี้มาหลักร้อยคือนี่มาหลักสิบเพื่อขันมาหลักสิบออกสี่หนึ่งเนี่ย
ครับ โอ้
ขันมาหลักสิบออกสี่หนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
ครับผม
อืม พยานมาหลักร้อยกับหลักหน่วย
อืม
อ่า
หลักสิบแล้วเขาตัวนี้
อ่าหลักสิบมาขั้นสี่มาหลักสิบคือสี่หนึ่งเลย
จะมา แม่นครับ
เป๊ะเลย
สี่หนึ่งเลยสี่หนึ่งหนึ่งสี่ล่ะ
อ่า
อืมจะมาหลักสิบ
อืม
อ่า
สิบเจ็ดก็งามไม่เล็กน่าเล่นอยู่เนี่ย
อ่า
สิบเจ็ด
อืม
เม็ดเดียวสามตัวเม็ดเดียวจริงๆ
มันมัน แม่น
ครับผม
พี่น้อง
จับได้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
อ่า
เออเลขที่จับได้
อ่า
เออสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเท่านั้นแหละ
สี่ อืม
มันมันเราเริ่มจับกับแต่กลับจับสี่ตัวนี่
อืม
ครับผม
เจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่
ครับ
เออสี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งเท่านั้นบ่ต้องไปจับอะไรตัว พอ
โอ
ถือ้คือถือ
อ่า อันนี้
ก็ว่าแล้วพอจะไหวว่า
เออ
บ่เสียมันบ่เสีย
อืม
อ่ะ ก็คือ
เออจับให้แล้ว
ครับ
อ่า
จับสิบสี่ สิบเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งจับจับสองตัว
โอ้สามตัวนี่เม็ดเดียวคือเจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสี่
โอ้เจ็ดหนึ่งสี่ป่ะครับ
แม่น
หนึ่งสี่
อืม
อ่า อันนี้มาตามสูตรเนาะปูเนาะ
เอาตามสูตร
อ่า
ถ้ามันมากก็เพื่อเขาสามตัว
ครับผม
โอ้
ขันเขาสามตัวแตกเลยเพราะยังไงเดียว
โอ
เออ้
ครับมีเจ็ดหนึ่งบ่ปู
เออเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่
จักสิไปรีอยู่ไสแล้วเตี้ย
หนึ่งสี่
ก็กติย้ายวัดซะกันเนี่ย
โอ
โอ้ถึก้สามตัวเลย
ย้ายวัดเลยไปย้ายไปอยู่พูนไปอยู่นศาสตร์
โอ้
โอ้
ก็ย้ายไปเจ้าน้ำก่อย
โอ
เออ้
กันถึงนี่ปูที่ย้ายวัดนี้เลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยย้ายไปอยู่นศาสตร์ก่อน
ปาดทั่วปาดทั่ว
ย้ายไปตั้งหลักก่อน
ตั้งหลักก่อน
อืม
ป้าโทษพี่น้อง
สิไปรี่ก้อนมาเถอะ
เออ
ไปรีก่อนก็จะเข้าป่าเขาดุงนู่น
อืม ครับ
หาเก็บเห็ด
เออ
โอ้สามตัวแตกก็ร่องเมืองแถวปัว
เออ
ว้าย
เออ
มันเคยแตกเด้
เออ
สามหาสองเคยแตกเด้
ครับผม
อ่ะ
อืม
อืมมันแตกเออมันเคยแตกมาหันเด้
เคยดังมาแล้ว โอ
เออ
เดี๋ยวข่อยบ้ริเบิ่งซื่อ
อ่ะ
ครับ
อืม
สามห้าสองสามตัวแตกมาแล้ว
จำ มาแล้วเพราะว่าหลักหลักร้อยมันเป็นสามงวดนี้งวดมาหากับมาสาม
ครับผม
งวดฟันกับมาสามเป็นสามหาสอง
ครับ อ่า
อ้าว
มันมาสองงวดเด้สาม
เออ
อ่า
บาทมันสิมาสี่บาท
โอ
ครับผม
้
เอาถ้างวดนี่แตกสามตัว
โอ้ย
เอฟ ซี เตรียมค่าน้ำมันให้ทั้งอ่าแอดมินนะครับที่นำหาปูให้ครับ
เออ
อืม
ไปรีอยู่ไสเตี้ย
เดียว
สิไปรี่อยู่ไส
อืม
มันสูงหรือไป อ่า
สิไปรี่อยู่ป้าซาได
มันเคยแตกไหม
เออมันเคยแต่มันเคยมา
มันเคยมา
ครับผม
บ่แน่บ่แน่
อืม
โอ้แม่นเลยเนาะเจ็ดหนึ่ง
ของบ่นี่บ่แน่บ่แน่
ครับผม
สี่เคยมานำกัน
เลขสิบสี่บ่ออกบ่ออกโดนเลยเด้
เจ็ดหนึ่ง ตะกอนนี่มันเคยแตกคือสี่หนึ่งเจ็ด
อ่าสี่หนึ่งเจ็ด
แม่น
ครับผมอืม
ย้อนนี่มันเจ็ดหนึ่งสี่มันเคยออก
อ่า
ตัวนี้แหละเขาซาตึมตึมว่า ได้
เออ
เงินล้าน
โอ้
ครับผมอืม อ่า
เออ
กันแตกกันแตกงวดนี้โอ้ย ก็ก็จะได้เฮ็ดสูตรนี้แล้วบ่นี้ <laughs> บ่นี้สูตรที่บ้าน
เออสูตรนี่คือถิ่มอะไรเลย
บ่กันแตกก็แตกงวดนี้เพราะมันแตกมาสามหาสองแตกมาแล้ว
โอ้
ครับ
เออ ห้าสี่สามแตกมาแล้วมันบ่ค่อยแตกเลยโดนๆเนี่ยมันจะเข้า
สามตัวนี่
แม่นโดนๆเป็นเดือนสองเดือน
ครับ ขันมานี่ปุ๊บนี่มาน้ำกันเลยทั้งสามตัวนี่
แม่น
อืม
มันกันทั้งสามตัวเลยโดนๆเป็นเดือนสองเดือนเนี่ยเขา
ครับผม ครับอืม
อ่ะเอางวดสองงวด
เออ
เอาสามตัว
อืม อืม
โอ้
นอกกันมีแต่สองตัวบนล่าง
นอกนั้นสองตัว แล้วที่ซื้อแต่คนเล่นบน
ครับ
บนอย่างเดียว
โอ้บนอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี ครับผมอ้าวลืมไปว่าปู่ซองบนนี่บนอย่างเดียวครับ
อ่า
บ่
ไม่มีล่าง
บ่
อืมอืม
ล่างบ่เอา
อ่า
ครับผม
ถือก็คือถือบ่ถือก็ บ่ว่ากันไหมว่าน่ะ
อ่า
มันได้หน่อยบ่ปูล่างนี่คือบ่เอา
มันเฮ็ดบ่เป็น
โอ้
เฮ็ดบ่เป็น้
โอ
เฮ็ดได้แต่บน
อืมครับ
เฮ็ดจับ จับหาล็อกมาใส่ไหมจังสิได้ตัวนึงไหม
โอ
โอ้้
อืม
มันสิเข้าล็อกนี้เข้าตัวนี้งอล็อกนี้เข้าตัวนี้ถ้ามันเข้านำกันถึงหาล็อกแปลว่ามางวด
ครับ ครับ อืมโอ้ครับผม
งวดได้ก็สร้างมา
มาเลย
มาแท้เออมาแท้มันเข้านำกันหาล็อก
อืม
โอ้
บ่หนี
ครับ
คือบางหันมันก็เข้าหาล็อกขึ้นมา
โอ้
อ่า
สาม เฮ็ดล็อกนี้มันก็มีสาม
สามหาสองอ่ะนะ
ครับ
แม่นเฮ็ดล็อกนั้นก็มีสาม
โอ
อ่า
มัน้เข้ากันหาล็อก
ครับ
ครับ
หาล็อกเขาจับเอาสามตัวเดียวบัด
ครับ
อ่า
มันสิมาหยังสร้างมันแต่ว่าจับเอาสาม
โอ
โอ้
ครับผมอืม
้แต่ว่างวดนี้คือ
ก็เลยจับเป็นเลขวิ่ง
ติดสี่เลย
วันนี้ติดสี่
อืม
เอ่
วิ่งสี่
อ
วิ่งสี่
อ่า
บน
แม่นบน
โอ
จะจะจะได้สี่อย่างมูจักแต่ว่าสี่สี่มาแท้
้ ครับผม เออ
อ่า
มาสี่วิ่งสี่ได้เลย
วิ่ง
โอ้
สิมาถ่ายมาคันมันมาสมมุติคันมันมา
สี่เม็ดเดียว
สี่
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ดก็ได้
ครับ
อ่า
เออ
อืม
สี่
อืม
เอ่อ เจ็ดหนึ่งก็ได้
โอ
มัน้มันมันมันสิมาจังซี่
ครับผมอืม เออมันสิมาสิแต่ว่าในในในว่าเม็ดเดียวตัวเดียวคือสี่
มา แม่น
เอา เอฟ ซี ครับผม
โอเคตัวเดียวหางเดียว
อ่า
ฟันเลย
อันนั้นคือเลข
ฟันธงเลยบอกปู
ฟันธงเลยไป
คือเลขคำนวณเลขสูตร
อืม
อืม
แต่ว่าเลขมักเดี๋ยวผู้ที่ได้ยินข่าวแว่ว
โอ้ยว่าเรียกมาคือบ่งาม
ๆฮะ
เรียกมาบ่งามอ่ะก็มักเลขหามเลขเป๋า
โอ
เอาไปเลขมักตัวตัวไปไหนตัวไหนปู
้ อืม
แล้วดิซื้อสามสามไม่ใช่แล้วมัน
โอ้มา
โอ้อันนี้คือเลขมักนอกเหนือจากตำรา
อืม ข้างล่างเด้
ครับ
อืม
เหรอ
ข้างล่างเด้นี่สามสาม
โอ้ข้างล่างนี่สามสามหมดปู
เออสามสาม
โอ้อันนี้เลขมักส่วนตัว
แม่นสิซื้อตัวนี้ละ
โอ
อ่า
บ่บ่ยังสิซื้อตัวนี้
้ โอ้ขั้นซื้อ
อ่า
ล่างนี่ซื้อสามสามเม็ดเดียว
เออแม่นเดียวสามสาม
อื
อ๋อครับผม
ม
เป็นเลข กับเลขหาบ
อ่ะ
เลขหาบนี่เก้าหาเก้านี่มัก
อืม
อ่ะ
เลขหาบ
เลขมักต่างหาก
อืม ซื้อซื้อสองตัวแล้วถือก็ถือบ่ซื้อหลายซื้อตัวละร้อย
อืม
โอ้ลอยคือลอย
อืมเท่านั้นแหละบ่ลงทุนหลายทุกห่างก็ซื้อ อ่า เก้าห้าสอง
ครับ
อ่ะ
ก็เลยตัดหางห้าสอง
โอ้
ถือซ้ำ
คือซ้ำ
คือซ้ำ โอ้
<laughs>
<laughs>
อืม
โอ
เออ้ วันนี้ก็ได้ซื้อนี่แหละ
อ่ะ
ได้ซื้อเก้าห้าเก้า
อืม
อ่ะ
โอ้
ก็ดีเออก็ดีตัดหางห้าเก้าเก้าห้า
อ่ะ ครับผม
โอ้ครับผม
บน ข้างล่างที่ซื้อสามสาม
อ่ะ
เออ
เลขมักเลขซ้อนตัว
เรียกมากเรียกส่วนตัว
ครับผม
แต่ว่าเลขสูตรก็คือ
เจ็ดหนึ่งสี่
โอ้เอาเลขซ่องบนเนี่ยพี่น้องชุดนี้
อืม ครับ
อืมส่วนนี้
บนเม็ดเดียว
อืม
เจ้าของก็มักอยู่ได้สิบสี่
โอ้ครับผมว่าเอาไว้เบิดเดี๋ยวเนาะปูเนาะ
อ่ะ
อืมเขาจะเขาจะเขาจะซื้อที่มาเยอะหรอกจักร้อยเยอะ
อืม ครับผมอืม
อ่ะ
สิบสี่ตัวเดียวนี่
อืม
โอ้
ซื้อที่มาจักร้อยอืม
อืม
เพราะมันมันไปเล่นอันบ่ออกโดนแล้วไหม
อ่ะ
เออ ตัวสิบสี่นี่บ่ปู
คนบ่ซื้อเออตะกี้สมัยตะกี้อัน
อืม
ไปตัดอ้อยอยู่หน้าไม่ยสับเนาะ
ครับ
อืม
เพิ่นนั่นแม่เราบอกให้ฟังว่า
อืม
สู้ไปหาบหยังกล้วย หาบกล้วยมาซื้อด้วยเราว่า
เออ
เออ
ไม่ยายสับ
ครับ
สู้ไปซื้อเลขสิบสี่
เออ
ออกสิบสี่ข้างล่างแหม
ครับผมโอ้
โอ โตซับโตซับบอก
้ เออ
จำบ่ลืมเลยติปู
เนี่ย จำบ่ลืมเลย
ครับอืม
โอ้เท่านี้
อืม
เพราะว่าเราคนบ่ใครเต็มมาเลย
ครับ
ผู้เฒ่าอายุเจ็ดสิบแปด
โอ้ครับ
สู้ไปหาบกล้วยเมื่อยอย่างนั้นนะ
เออ
สู้ไปซื้อเลขสิบสี่
โอ
ออกของเราอยู่ดีไหม
้ ครับผม
ออกสิบสี่ลากไหม
โอ้ อืม
ว่าสมัยตะกี้กัน
โศกมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
อืม
เอาแบบนี้ประมาณ